ครับสวัสดีครับที่ไร่อภิรัชเกษตรอินทรีย์วังน้ำเย็นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ อ่าซุ้ม มัลเบอรี่หรือต้นหม่อนนะครับ ซึ่งมันเริ่มออกลูกแล้วแล้วก็ต้นเริ่มโตแล้ว วันนี้จะทำซุ้มให้มันเพื่อจะได้เก็บง่ายและดัดดันต้นนั้นครับ นี่ครับก็เตรียมไม้ไผ่ ครับ ซึ่งก่อนหน้าที่ผมได้ตอก เสา ตอกเสาหลัก เพื่อผมได้มัดโครงลักษณะนี้ครับต้องมัดโครง ขึ้นเรื่อยๆครับมัดโครงเสร็จเป็นโครงเสร็จก็ทำค้างไปเรื่อยๆนะครับ ให้ต้นซึ่งมันบอรี่ตอนนี้เริ่มจะ สุก เริ่มจะแก่แล้ว ตอนนี้ลักษณะนี้ ก็คือจะ อ่าอมเปรี้ยวอมหวาน ครับ เดี๋ยวเก็บกิน ไม่นานเก็บกินได้แล้ว ครับ นี่นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับ ครับ ต่อลงไปอยู่ ครับ เดี๋ยวจะทำซุ้มให้มันนะครับวันนี้ ซุ้มนี้ก็จะอยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามดูเดี๋ยวตอนทำเสร็จจะถ่ายคลิปลงให้ดูอีกทีนะครับ ครับผม อันขอ ทำงานก่อนนะครับให้ต้นหม่อนได้มีซุ้มนะครับ สวัสดีครับผม